สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ liverpool เตะกับเชลซีนะครับ โดยบุกไปเยือนที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ แล้วก็ พี พี ที วี ก็ถ่ายทอดสดด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปก่อนเกมนะครับ คลิปเกี่ยวกับเชลซีกับ liverpool เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองคลิป คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดถึงก่อนเกมนะครับ ภาพรวมๆแล้วก็ประเด็นที่ผมมองว่าน่าจะเป็นจุดที่เราน่าจะจับตามองในเกมนี้นะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งนี่นะครับก็จะเจาะลึกมุมมองต่างๆนะครับ จุดที่เป็นข้อสังเกตแล้วก็จะเป็นจุดชี้วัดของเกมนี้ด้วย ซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยก็เก็บ สามแต้มมาด้วยกัน ในเกมแรกในการเปิดหัวเท่านั้นนะครับ ส่วนทีมใหญ่อย่างแมนยูอย่างแมนซิเนี่ยอยู่ในเต็งสี่เนี่ยนะครับ liverpool เป็นเต็งสองเต็งหนึ่งก็คือแมนซิตี้นะครับแล้วก็เต็งสามเป็นแมนยูแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่า ระหว่างเต็งสามกับเต็งสี่เนี่ยนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งแมนยูแล้วก็เชลซีนะครับ เกมระหว่างเชลซีกับ liverpool นี่จะเตะค่ำคืนวันอาทิตย์ สี่ทุ่มครึ่งก็เป็นคู่ดึกอีกเหมือนเดิมนะครับแต่เกมนี้เนี่ยใครที่เปิดดูผ่าน พี พี ที วี ได้เนี่ยก็ดูสดผ่าน พี พี ที วี สี่ทุ่มครึ่งนะครับผมน่าจะดูบนรถแล้วก็หลังเกมเนี่ย อาจจะล่าช้าสักนิดหนึ่งเพราะว่ากว่าจะเดินทางกลับถึงบ้านเนี่ย น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าผมสอนเสร็จห้าโมงเย็นนะครับ เที่ยวที่เร็วที่สุดน่าจะเดินทางกลับมาได้เนี่ยก็ประมาณหกโมงครึ่ง ซึ่ง เครื่องเนี่ยที่จะมีเที่ยวเย็นของ อวันปกติเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นจังหวัดที่มีเที่ยวบินน้อยไม่ใช่จังหวัดท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมในการท่องเที่ยวนะครับ ก็ต้องเดินทางกลับโดยรถประจำทางผมเป็นคนที่ไม่ชอบขับรถเองขี้เกียจครับเหนื่อย เกมระหว่างเชลซีกับ liverpool เนี่ยนะครับ ถ้าดูจากผลงานของเชลซีเนี่ยในห้าเกมหลังเนี่ยก็นับเกม pre-season เกมใน ยู ซี แอล นะครับที่ไปแพ้พี่เสือ ก็ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมทั้งออกสตาร์ทเจอกับไบรตัน เชลซีเนี่ยชนะมาสองเกมเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ก็ แพ้พี่เสือนะครับแพ้ไปสี่ประตูหนึ่งแล้วก็แพ้อาร์เซนอลในนัดชิง ส่วนเกมที่ เอาชนะได้เนี่ยนะครับก็ชนะในเกมเปิดหัวชนะไบรตันไปสามต่อหนึ่งนะครับ อีกเกมหนึ่งก็ชนะวูฟแฮมตันนะครับ อีกเกมที่เสมอกันก็เป็นเกมเจอกับไบรตันทำให้ผมงุนงงมากนะครับว่าทั้งทั้งที่เปิดซีซั่นจะเจอกันแล้ว ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกมอุ่นเครื่องเนี่ยคู่นี้จะเจอกันเพื่ออะไรนะครับเบ็ดเสร็จในห้าเกมเนี่ย เชลซีก็มีผลงานที่ไม่ถือว่า ฮารูฮาราอะไรมากมายจากการที่เสริมผู้เล่นเยอะแยะไปเลยนะครับ เสริมเยอะที่สุดแล้ว ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ย ชนะสามนะครับโดยชนะลีดส์ล่าสุดในการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะชนะสี่ประตูต่อสามแล้วก็ ในเกม pre-season ก็ไปชนะสตุตการ์ดแบบ clean sheet นะครับ แล้วก็ชนะแบล็กเบิร์นเจ็ดประตูต่อสอง เสมอเรดบูลซาบวกเนี่ย สองสอง นะครับแล้วก็ แพ้อาร์เซนอลในการดวลจุดโทษในการชิงถาดการกุศลนะครับ Charity Shield โดยเสมอกันในเกมหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เราก็ไปแพ้ดวลจุดโทษนะครับอาร์เซนอลยิงดีกว่านะครับอาร์เซนอลคือทีมที่น่าจับตามองนะครับผมว่ามีโอกาสสอดแทรกใน top four สูงมากนะครับด้วยวิธีการเล่นโดยเน้นเรื่องเกมรับก่อนแล้วก็แนวทางที่อาร์เซนอลเล่นเนี่ย เป็นอะไรที่ผมมองว่าแตกต่างจากยุคก่อนๆนี้ของอาร์เซนอลนะครับ ก็ มาเข้าเรื่องของเชลซีกับ liverpool ก่อนนะครับดูจากผลงานเนี่ย liverpool เนี่ยดูเหมือนว่าจะมี ผลงานโดยรวมดีกว่าแต่ถ้าดูจากเรื่องในรายละเอียดเนี่ยผมว่า liverpool ก็ไม่ได้เป็นต่อเชลซีสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ได้ไปดูเกมที่เชลซีเจอกับไบรตันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็พบว่าไบรตันเองเนี่ยก็เล่นไม่ได้ตามมาตรฐานของตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็ คนที่ทำประตูในแมตช์เปิดหัวของ เชลซีในเกมเจอกับไบรตันได้เนี่ยก็เป็นลูกจุดโทษของจอร์จินโญ่หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ลูกยิงของริชเจมส์ ลูกนี้น่าจับตามองมากๆนะครับ ส่วนอีกลูกหนึ่งก็เป็นของโคซูมา ซึ่งเป็นลูกสูตรนะครับ แต่ liverpool เองเนี่ย ปัญหาคือเกมรับนะครับถ้าดูจากเกมที่แพ้ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับคู่ต่อสู้เนี่ยจู่โจมไปทางฝั่งขวาซึ่งเป็นการทำงานคู่กันระหว่างโจโกเมสกับเทรนต์นะครับแล้วก็เทรนต์ ไม่ได้เล่นเกม pre-season เลยนะครับ จังหวะการเล่น พอไปเจอกับเกมจริงจังขึ้นมาเนี่ยคู่ต่อสู้ก็ทะลุทะลวงผ่านฝั่งนั้นมาแต่ถ้ามาดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยไม่ใช่เสียประตูแค่ ทางฝั่ง เทรนต์กับโจโกเมสอย่างเดียวนะครับก็ยังมีลูกที่มาเสียใน ตำแหน่งที่ก้ำกึ่งระหว่างฟานไดฟ์กับเจ้าร็อบโบด้วย ตรงนี้นะครับ มันก็เลยเป็นคำถามว่าแนวรับของ liverpool เนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วอาริซงฟอร์มยังไม่มีเกมไหนเลยนะครับ ตั้งแต่ ออกมา restart หลังโควิด pre-season ก็แล้วนะครับ มาจนกระทั่งมาออกสตาร์ทในซีซั่นนี้เนี่ย อาริซงยืนตำแหน่งก็ไม่ดีนะครับปฏิกิริยาก็ยังไม่ปราดเปรียวพอนะครับ ฟานไดค์เนี่ยนะครับจริงๆอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับฟานไดค์เหมือนกันพอดีงานมันเยอะก็เลย ไม่ได้ทำคลิป ต้องเตรียมงานต่อนะครับเดี๋ยวหลังจากทำคลิปนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาต่อทีนี้ เมื่อดูอย่างนี้เนี่ยนะครับสิบเอ็ดตัวจริงของ liverpool เนี่ยในเกมนี้ liverpool เนี่ยมีข้อได้เปรียบ นะครับข้อได้เปรียบข้อที่หนึ่งก็คือ liverpool เนี่ยได้พักมากกว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเกินกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ คือ liverpool เนี่ยเตะคู่ดึกก็คือห้าทุ่มครึ่งของคืนวันเสาร์เชลซีเนี่ยมาเตะตีสองของ คืน วันจันทร์ก็ต่อเช้าวันอังคารนะครับก็คือ Monday Night อันนี้คือข้อได้เปรียบสภาพร่างกายน่าจะสดกว่า เชลซีเนี่ยได้เปรียบที่เป็น เจ้าบ้านนะครับแต่ไอ้ข้อได้เปรียบตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เหนือกว่า liverpool สักเท่าไหร่ เพราะด้วยเหตุว่าในช่วงโควิดเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเตะในสนามปิด อาจจะได้ความคุ้นเคย สภาพการเดินทางของลูกนะครับสภาพ แวดล้อมสภาพลมสภาพสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยนะครับแต่ liverpool เองเนี่ยไปเล่นท่ามกลางที่ คู่ต่อสู้ซึ่งถ้ากองเชียร์เต็มสนามเนี่ย liverpool อาจจะถูกกดดันจากกองเชียร์มากกว่านี้ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับผมมองว่า ทั้งสองทีมเนี่ย ในแง่ผลงานตอนออกตัวเนี่ยเชลซีดีกว่าใช่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ถ้าดูจากตารางเชลซีก็อยู่ที่สามนะครับ liverpool อยู่ที่หก แต่ก็ชนะทั้งคู่มีสามแต้มเท่ากัน ไปดูตัวผู้เล่นเชลซีเนี่ยมีเกป้ามีอลอนโซมีซูมามีคริสเตนเซนมีริชเจม มีจอร์จินโยมีกองเต้มีเมาส์ มีฮาวเวิร์ด มีแวนเนอร์แล้วก็ล็อฟตัสชีกซึ่ง ก็น่าเซอร์ไพรส์มากนะครับนักเตะใหม่หลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามล่าสุดเนี่ยไปตามข่าวเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเตียโก้ซิลวาเนี่ยลง ซ้อมได้แล้วนะครับก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเบียดแทรกใครลงมาเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์ของเตียโก้ซิลวา ผมว่าก็เป็นอะไรที่สิ่งที่เชลซีเนี่ยต้องการ ดูจากตรงนี้นะครับ เชลซีเนี่ยทำผลงาน ที่เอาชนะสามต่อหนึ่งเนี่ยผมมองว่านักเตะใหม่เนี่ยยังไม่มี Impact กับเกมมากเท่าที่ควรนะครับแวนเนอร์เนี่ยวิ่งหาที่ว่างได้ดีนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดในอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่น่าจะเห็นในเกม ที่จะถึงเนี้ยนะครับจะเป็นยังไงนะครับส่วน ไคฮาวเวิร์ดเนี่ย ฟอร์มยังธรรมดามากนะครับสำหรับผมนะครับส่วน liverpool เนี่ย ก็ สิบเอ็ดตัวจริงก็เป็น ชุดที่น่าจะจัดเจอกับลีดส์นี่แหละนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเห็นฟาบินโยแทนไม่ว่าเนบีกิต้าหรือไวนาดุมนะครับเฮนโดเนี่ยผมมั่นใจแล้วว่าสภาพร่างกายเนี่ยน่าจะพร้อมเล่น เก้าสิบ นาทีแล้ว นะครับแต่ผมมองว่าฟาบินโยเนี่ยน่าจะลงเกมนี้นะครับในแดนกลางเนี่ย ก็ต้องแย่งตำแหน่งกันในหนึ่งตำแหน่งก็คือเป็นไวนาดุมหรือเนบิกิต้านะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับตัวอื่นๆเนี่ยแนวรับเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เปลี่ยนแหละนะครับอาริซงยังยืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ฟานไดฟ์ โจโกเมส เทรนต์ แล้วก็เจ้าร็อบโบ นะครับ ถ้าดูจากแนวรับ ผู้รักษาประตูเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนก็เป็นกองกลางแล้วข้างหน้าน่าจะเป็น เอฟ เอส เอ็ม นะครับตัวที่เหลือเนี่ยก็น่าจะรออยู่ข้างสนามก่อน แล้วอาจจะถูกเปลี่ยนลงมาเมื่อมีความจำเป็นนะครับ ดูจากตรงนี้เนี่ย สภาพตัวผู้เล่น ถ้าดูจากการเข้าสู่ตลาดเชลซีเนี่ยได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ผมไปดูในรายชื่อ ทั้งตัวจริงตัวสำรองเนี่ยผมยังไม่เห็นรายชื่อของซียักนะครับยังไม่เห็นรายชื่อของชิเวล เห็นนะติเตียโก้เนี่ยนะครับมาซ้อมได้แล้วเพราะฉะนั้นตัวของเชลซีเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไม่เกินสองตำแหน่งนะครับ ถ้ามาดูจากเกมที่ผ่านมาเนี่ย ผมไล่ไปแล้วนะครับว่า liverpool เนี่ยนะครับได้เปรียบ เรื่องการได้พัก ก็มากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับผมตีว่าประมาณสัก ห้าสิบ ชั่วโมงได้นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยมีคำถามใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆเกิดขึ้นนะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนรูปแบบเกมเนี่ยเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะเพรสเข้าใส่กันนะครับแล้วก็ชิงจังหวะเหมือนที่เราคุ้นๆตาเกมเจอกับลีดส์ แบบนั้นก็เชื่อว่าเจอกับเชลซีก็น่าจะเล่นคล้ายๆกันจะต่างกันในรายละเอียด ถ้าดูวิธีการเล่นของ แฟรงค์แลมพาร์ดตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยจะใช้กองกลางเนี่ยโหมแล้วก็ไล่บี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น press สูงนะครับ ก็เชื่อว่าการเคลื่อนที่ของติโมแวร์เนอร์เนี่ย นะครับก็จะเป็นตัวที่ทะลุทะลวงได้ดีหาพื้นที่ได้ดีนะครับผมดูแล้ว ยังขาดแค่การจบสกอร์เท่านั้นเอง ยิงประตูไม่ได้แต่มีประโยชน์ต่อเกมนะครับแล้วก็การชิงจังหวะเล่นกับแนวรับของ liverpool เนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองมาจับตาดูนะครับว่าติโมแวร์เนอร์กับไคฮาวเวิร์ดเนี่ยนะครับ ฟอร์มเจอกับ liverpool เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เตียโก้ซิวาจะได้ลงหรือเปล่าแต่คนที่ผมอยากให้จับตาดูมากๆเลยก็คือริสเจมส์นะครับ ผมเห็นริสเจมส์ยิงลูกนั้นนะครับที่ยิงจากนอกกรอบเนี่ยลูกนั้นเป็นลูกยิงที่ทรงพลังมากแล้วก็ไม่ใช่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ริสเจมส์ยิงแบบนี้แต่ว่ามันเป็นยิงแล้วมันเข้าประตูด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยริสเจมส์เนี่ยก็พยายามหลายหนแล้วจากภาพที่เห็น ที่เชลซีบุกไปเอาชนะไบรตันได้เนี่ย ผมคิดว่าคนที่น่าจะทำงานหนักในเกมนี้ก็น่าจะเป็นซาดิโอมาเน่นะครับก็คือจะต้องเล่นทั้งเกมรุกแล้วก็กดดันไม่ให้ริสเจมส์เนี่ย มีพื้นที่เพียงพอที่จะวางเท้ายิง ผมว่าเด็กคนนี้นะครับวางเท้ายิงได้มันมากนะครับ ดูตั้งแต่ยิงยังไม่เข้าเป้าแล้วนะครับ แต่ทีนี้มันได้ลองบ่อยๆเนี่ยคุณภาพมันเริ่มมาแล้ว นะครับสิ่งที่น่าจับตามองฝั่ง liverpool ก็ เอฟ เอส เอ็ม นะครับ ซึ่ง เกมที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นซาร่าเนี่ยใช่นะครับแล้วก็ความขยันขันแข็ง ทั้งสามคนเนี่ยเห็นนะครับแต่ว่าคุณภาพในการจบสกอร์เนี่ยมันอยู่ที่ซาร่าคนเดียวแล้วก็เทรนต์เนี่ย เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ได้ลงสนามเจ็บจริงๆจังๆเนี่ยเป็นเกมที่สองถ้าเทรนต์ คืนฟอร์มมาได้เล่นตามมาตรฐานตัวเองได้เนี่ยแนวรับจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ แต่เกมนี้ ผมว่าจะชี้วัดกันที่ลูก set piece นะครับ ให้ทายเนี่ย ผมทายแบบเข้าข้างตัวเองนะครับว่า liverpool จะบุกเอาชนะนะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมรับจะดีขึ้นก็คงไม่เสียสามประตูเหมือนเจอกับลีดอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะบุกไปเอาชนะ เชลซีได้ สองต่อหนึ่งนะครับสวัสดีครับ